สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูแป้งอีกแล้วนะคะในรายวิชานะคะภาษาไทยนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของคำสรรพนามกันนะคะนักเรียน คำสรรพนามคืออะไรเนาะนะคะนักเรียน เคยเรียนมาบ้างหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อ่าแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนั้นคุณครูมีกิจกรรมนะคะเติมคำนำสู่ประโยคนะ นักเรียนลองสังเกตคำนะคะอ่าข้อที่หนึ่ง สุนัขบ้านฉันแล้วก็มีรูปหัวใจน่ารักอ่าสุนัขบ้านฉันจุดๆๆน่ารักเราควรจะเติมอะไรดีนะคะ อ่า มาดูเฉลยกันนะคะอ่าคำว่ามัน สุนัขบ้านฉันมันน่ารักดีนะคำว่ามันนะ ต่อมา วันนี้สมชายไม่มาโรงเรียนเพราะจุดๆๆไม่สบายอ่า เติมคำว่าอะไรดีคะ อ่าคำว่าเขาใช่ไหมคะอ่าวันนี้สมชายไม่มาโรงเรียนเพราะเขาไม่สบายสังเกตคำว่าเขานะคะ ต่อไป จุดจุดจุดทรงงานหนักตลอดเวลานะคะคือนี้คือรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะและรัชกาลที่สิบนะคะ เราจะใช้แทนนะคะท่านอย่างไรนะคะอ่าไปดูกันนะคะ ใช้คำว่าพระองค์นะคะพระองค์ทรงงานหนักตลอดเวลานะคะ คุณครูเกตวลีนะคะ จุดจุดจุดบอกให้นักเรียนอ่านหนังสือเห็นไหมคะดูตามภาพนะคะ เราเติมอะไรดีนะ อ่าเก่งมากค่ะนักเรียนเติมคำว่าท่านใช่ไหมคะคุณครูเกตวลีท่านบอกให้นักเรียนอ่านหนังสือคำว่าท่านนะ ต่อมาพระสงฆ์ใช่ไหมคะอ่าพระสงฆ์เราจะเติมคำว่าอะไรดีนะ อาตมานะคะอาตมาคือคำที่แทนตัวพระสงฆ์ใช่ไหมคะอาตมาขอบิณฑบาตนะคะอันนี้คือคำว่าอาตมานะคะ นักเรียนจะสังเกตจากคำที่ครูยกตัวอย่างให้นะมันเขาพระองค์ท่านอาตมานะคะ อ่า ทำไมครูยกตัวอย่างมาแต่ว่ามันมีมากกว่านี้อีกนะคะนักเรียนมีมากกว่านี้อีกนะคะ ดังนั้นคำพวกนี้ที่ครูยกมาเนี่ยก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามคืออะไรก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องใช้คำนามนั้นซ้ำอีก อย่างเช่นคุณครูจะเรียกชื่อครูแป้งใช่ไหมแป้งแป้งครูจะไม่เรียกแป้ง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 ซ้ำเข้าใจไหมคะเราอาจจะเรียกว่า เออเรานะแทนตัวเราคะแทนตัวเราคือแป้งใช่ไหมคะเราหรือเธออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราจะไม่เรียกชื่อนั้นๆซ้ำนะคะเราแทนคำนามนั่นเองนะคะดังนั้นคำสรรพนามนะคะจะแบ่งออกเป็นสามแบบนะคะหรือสามประเภทนะคะคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดก็คือตัวเราผู้พูดนะอย่างครูแป้งพูดเนี่ยคือผู้พูดใช่ไหมคะ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังก็คือ เราคุยกันสองคนใช่ไหมมีผู้พูดแล้วก็มีคนหนึ่งฟังนะคะ แล้วก็คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงสมมติในกลุ่มเรามีสามคนถูกไหมคะอ่าเราเราพูดอยู่แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งฟังเราสองคนพูดกันนะคะพูดถึงบุคคลที่สามถูกไหมคะก็คือผู้ที่กล่าวถึงนะคะนั่นเองนะคะ ต่อมาสังเกตคำนะคะคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้พูดก็คืออย่างเช่นครูเนี่ยพูดหรือเธอก็แล้วแต่นะคะใครก็แล้วแต่นะคะพูดอย่างเช่นมีคำว่าฉันใช่ไหมอ้าวฉันฉันว่าฉันจะไป ว่ายน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยคำว่าฉันนะคะดิฉันก็คือผู้พูดใช่ไหม ผมกระผม อาตมา ข้าพเจ้านะคะนี่คือ คำสรรพนามแทนตัวผู้พูดนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าเราใช่ไหมคะเรา พวกเราพวกเราพวกเราต่างกันไงเราก็คือตัวคนเดียวใช่ปะแต่พวกเราเนี่ยอาจจะมีสามสี่คนแล้วเราใช้สรรพนามแทนตัวแทนสามสี่คนนั้นอะว่าพวกเรานะคะอันนี้ข้าพระพุทธเจ้านะคะอันนี้พูดถึงเกี่ยวกับแทนตัวเรานะคะและเกี่ยวกับในการกล่าวถึงพระมหากษัตริย์เนาะนะคะเราก็จะใช้แทนตัวเรานะคะต่อมา คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง ผู้ฟังนะคะคือบุคคลที่สองคือผู้ฟังก็จะมีอ่ะคุณเธออ่ะเธอวันนี้เธอไม่ไปตลาดนัดกับแม่เหรออ่ะคำว่าเธอ ท่านอ่าโยมอันนี้พูดกับพระใช่ไหมคะเมื่อกี้ถ้าแทนตัวผู้ผู้พูดก็คืออาตมาผู้ฟังก็คือคำว่าโยมโยมคนฟังใช่ไหมคะอืม ต่อมาผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะก็อย่างเช่นพระองค์นะคะท่าน เขามันคำว่ามันเนี่ยนะคะ จะใช้แทนสัตว์นะสัตว์หรือสิ่งของหรืออะไรประมาณนี้นะคะเราจะไม่ใช้แทนตัวบุคคลนะคะ อ่าต่อมาหน้าที่ของคำสรรพนามนะคะหน้าที่ของคำสรรพนามเนี่ยก็คือจะมีอยู่สองหน้าที่นะคะนักเรียนหน้าที่แรกคือหน้าที่ที่เป็นประธาน อ่าหน้าที่ที่สองคือเป็นกรรมนะคะประโยคของเราเนี่ยนะคะถ้านักเรียนเคยเรียนเรื่องประโยคแล้วนะคะก็จะมีมีประธานกริยากรรมถูกไหมนะคะแต่คำสรรพนามนะคะทำหน้าที่ได้สองอย่างเลยนะคะคือเป็นทั้งประธานก็ได้เป็นทั้งกรรมก็ได้แต่ไม่เป็นกริยานะคะไม่เป็นกริยานะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะ อย่างเช่นอ่ะฉันกินปลาถูกไหมฉันกินปลา อะไรเป็นประธานคำว่าฉันใช่ไหมคะฉันทำหน้าที่อะไร เพราะอยู่หน้าประโยคไงคะอ่าหน้าประโยคก็จะเป็นประธานถูกไหมคะ อ่านี่คือคำสรรพนามคำว่าฉันฉันก็คือแทนตัวผู้พูดใช่ไหม อ่ะคุณพ่อรักผมอ่า คุณพ่อเป็นคำนามใช่ไหมคะรักผมผมก็คือตัวเราใช่ไหมผมพูดใช่ไหมคะดังนั้นผมตัวนี้อยู่ข้างหลังประโยคถ้าอยู่ข้างหลังประโยคนั่นนี่ก็จะสังเกตได้ว่ามันต้องเป็นกรรมใช่ไหมคะ อ่ามันก็จะเป็นกรรมแบบนี้นะคะลูกนะทำหน้าที่เป็นกรรมนะ ต่อมาฉันปรุงอาหารคำว่าฉันเป็นคำสรรพนามฉันอยู่หน้าประโยคเป็นประธานใช่ไหมคะ อ่าฉันเป็นประธานนะคะ ต่อไปเขาจับผู้ร้ายนะคะคำว่าเขาเขาเป็นคำสรรพนามนะคำสรรพนามอยู่หน้าประโยคก็คือใช้หน้าที่เป็น ประธานใช่ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะต่อมาอันนี้มีทั้งสองอย่างเลยฉันรักเธออ่ะฉัน ก็เป็นคำสรรพนามเธอก็เป็นคำสรรพนามฉันเนี่ย ทำหน้าที่อยู่หน้าประโยคก็เป็นประธานถูกไหมคะ ต่อมาเธออยู่หลังประโยคนะเธอก็เป็นเป็นคำสรรพนามก็คือทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะนักเรียนต่อไปงูกัดเขานะคะงูกัดเขาเขาอยู่หลังประโยคนะคะเขาเป็นอะไรคะทำหน้าที่เป็น สรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ อ่า ต่อมาพวกเราไปเที่ยวทะเลเห็นไหมคะที่ครูบอกว่าพวกเราคือแบบเรามีหลายๆคนก็ใช้แทนว่าพวกเรานะคะจะไม่ใช่ว่า จะไม่ใช่ว่าเออดำแดงเขียวไปเที่ยวทะเลแต่เราจะใช้คำว่าพวกเรามาแทนแดงดำเขียวนะคะพวกเราอยู่หน้าประโยคนะคะทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ต่อมาพวกเขามองฉันนะคะพวกเขานะคะพวกเขาคือแบบเราอยู่ของเราอ่ะมีกลุ่มกลุ่มเราใช่ไหมแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะกลุ่มนั้นอะมองมาที่เรานะคะมองมาที่ฉันนะคะพวกเขาก็เป็น ทำหน้าที่เป็นประธานเพราะอยู่หน้าประโยคนะคะฉันทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะอ่าเป็นคำสรรพนามนะคะแต่ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะของประโยคนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูก็อยากจะฝากใบงานในเรื่องของการเขียนคำสรรพนามนะคะให้นักเรียนเขียนคำสรรพนามในประโยคต่อไปนี้ที่ครู เขียนประโยคมานะคะ แบบฝึกหัดนี้มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ นักเรียนก็ดูคำนะคะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะคะสองข้อเลยนะ อ่าอย่างเช่นคำว่าฉันข้อที่หนึ่งนะฉันคิดถึงคุณมากนักเรียนสังเกตไหมคำไหนที่เป็นคำสรรพนามคะ อ่ามีคำว่าอะไร ฉันใช่ไหมคะและคำว่าคุณใช่ไหมคะเราก็เขียนคำว่าฉันแล้วก็คุณแค่นี้เองค่ะนักเรียนนะคะต่อมาข้อที่สองผมเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งมันฉลาดแสนรู้มาก อ่าคำสรรพนามคือคำว่าอะไรคะ มีคำว่าอะไรผมใช่ไหมคะแล้วมีอีกตัวหนึ่งไหมอ่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่ามันใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เอามาเขียนนะคะก็คือคำว่าผมแล้วก็มันแค่นั้นเองนะคะใช้ลูกใช้ลูกน้ำนะคะในการเอา อ่าแบ่งนะคะแบ่งแบ่งพยางค์นะคะแบ่งคำเนาะจะได้เห็นชัดเจนอย่างเงี้ยนักเรียนทำได้ไหมคะคุณครูยกตัวอย่างไปสองข้อแล้วทีนี้เหลืออีกแปดข้อนักเรียนก็ลองไปทำดูนะคะ อ่ามาสรุปไปพร้อมๆกับครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ คำสรรพนามนะคะก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องใช้คำนามนั้นซ้ำอีกนะคะคำสรรพนามก็จะแบ่งออกเป็นสามแบบนะคะสามส่วนก็คือผู้พูดผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงผู้พูดคือเราเราพูดผู้ฟังก็คือคนที่ฟังเรานะคะผู้ที่กล่าวถึงหมายถึงเรา ผู้พูดกับผู้ฟังคุยกันใช่ไหมคะแล้วกล่าวไปถึงอีกบุคคลหนึ่งบุคคลที่สามนะคะนักเรียน อ่า และทีนี้มาดูนิดนึงนะคะเนี่ยครูบอกนะคะยกตัวอย่างคำนะคะแทนผู้พูดก็จะมีฉันผมดิฉันกับผมข้าพเจ้าอาตมานะคะ แทนตัวผู้ฟังเธอ คุณท่านโยมหรือแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงก็คือท่านเขามันนะคะก็คุณครูก็ได้ลองอทบ ลองเอ่อเรียกอะไรอธิบายนะคะในในส่วนของในเรื่องของคำสรรพนามนะคะให้นักเรียนฟังนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัดนะคะก็วันนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้นะคะนักเรียนวันนี้สวัสดีนะคะลูกค้าสวัสดีค่ะ